ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดกัลปพฤกษ์ โรงเรียนวัดกัลปพฤกษ์ เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 1/1 หมู่ 10 ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต 1 จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รวมนักเรียนทั้งหมด 170 คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายวัชระ ตาคำชัย ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และมีครูบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 19 คน โรงเรียนวัดกัลปพฤกษ์ได้จัดทำโครงการ Green and Clean ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้โรงเรียนดำเนินงานช่วยลดโลกร้อนในสถานศึกษา ภายใต้กิจกรรมกลยุทธ์หลัก Green and Clean และเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจให้กับบุคลากรในเรื่องโลกร้อนที่มีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยคณะครูและนักเรียนดำเนินการตามหลัก 5 ส ดังนี้ ข้อที่ 1 สะสาง คณะครูและนักเรียนร่วมกันแยกระหว่างของที่จำเป็นต้องใช้กับของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ และขจัดของที่ไม่จำเป็นต้องใช้ทิ้งไป ข้อที่ 2 สะดวก คณะครูและนักเรียนจัดวางของที่จำเป็นต้องใช้ให้เป็นระเบียบ สามารถหยิบใช้งานได้ทันที ข้อที่ 3 สะอาด คณะครูและนักเรียน ปัดกวาดเช็ดถูสถานที่ สิ่งของ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องจักร ให้สะอาดอยู่เสมอ โดยมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบทำความสะอาดโรงเรียนในตอนเช้า มีการแบ่งเวรประจำวันเพื่อทำความสะอาดห้องเรียน ข้อที่ 4 สุขลักษณะ คณะครูและนักเรียน ร่วมกันรักษาและปฏิบัติ 3 ส ได้แก่ สะสาง สะดวก และสะอาดให้ดีตลอดไป ข้อที่ 5 สร้างนิสัย นักเรียนโรงเรียนวัดกัลปพฤกษ์ถูกบ่มเพาะให้เป็นผู้รักษาความสะอาด รักษาและปฏิบัติ 4 ส หรือสิ่งที่กำหนดไว้ อย่างถูกต้องจนติดเป็นนิสัย โดยบูรณาการผ่านกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน และการลงมือปฏิบัติ